ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะพบกับผมนายเอโดลาสวันนี้แล้วก็ จะมาทำกิจกรรมวันสงกรานต์นั่นเองฮะก็ มาดูหน้าเว็บกันฮะหน้าเว็บบอกว่า ระยะเวลากิจกรรม หก เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ทำได้เลเวล หกสิบ ขึ้นไป รีกิจกรรมทุกๆตีสี่นะ ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เล็กน้อยนะครับแล้วก็ของ quest นะครับ แล้วก็หนึ่งตัวละครครับทำได้หนึ่งครั้งต่อวันนะครับ ถ้ามีตัวละคร เวลหกสิบขึ้นไปมากกว่าหนึ่งตัวก็สามารถทำได้ทุกตัวเลยนะ ก็มันจะมีทั้งหมดสอง quest นะครับ quest แรกก็คือ หาของมาแล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ชื่อสมศักดิ์นะฮะ เราก็จะได้ไข่สกอร์สงกรานต์มาสองใบ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ตามนี้เลยฮะ สองหมื่น นะฮะ รับหมื่นหนึ่งนะ อีกกิจกรรมหนึ่งก็อาจจะ ทำได้ยากหน่อยนะก็คือไปตีเจ้าหนวด ออโตพุกเล็กใน dungeon กิจกรรมของ ที่ทำแหวนนะฮะ ก็ตีออโตพุกเล็กสองอันสองตัวนะกับ หมึกออโตพุกเฮชแมนสามสิบตัวนะฮะ เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มา สามหมื่น จ็อบ หมื่นห้าพัน จริงๆนะผมว่า quest ที่สองเนี่ย เราก็ ลองฮะติด ติดสอยห้อยตามคนอื่นไปก็ได้นะครับ quest ที่สองเนี่ย ก็ไม่ต้องไปรับของไม่ต้องไปเก็บของในในใน dungeon เขาอะก็แค่เข้าในตี้เขาไปแล้วก็ไปยืนนิ่งๆให้เขาฆ่าก็ได้ฮะถ้าเราไม่ไหวนะ อือฮึ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าทำยังไงนะ quest แลกของก็แค่ มาแถวๆอิสลูดฮะตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มันจะอยู่ใกล้ๆ quest กิจกรรมสงกรานต์ก่อนหน้านี้ครับ ก็จะมี เอ็น พี ซี ชื่อสมศักดิ์คนนี้นะกับ เอ็น พี ซี ชื่อสมเกียรตินะสมศักดิ์ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ที่เอาไว้ ที่ต้องทำแบบเอาของมาแลกนะครับก็มีกริดสามสิบอันหาได้จากแซนแมนนะครับ Earthworm Tilling หาได้จากโฮล หรือว่าไอตัวหนอนดินนะแล้วก็ Cactus Needle จากมูก้านะ กระบองนะ แล้วก็จะมีใบชุบห้าใบนะครับเอาใบชุบห้าใบมาเลยที่แพงสุดก็น่าจะเป็นใบชุบนะครับ เมื่อ หาของครบเรียบร้อยแล้วก็คุยกับคนนี้ เราก็จะได้ไข่เป็น สงกรานต์สกอร์นะฮะ กรณีที่เรามีของครบ ทันทีแล้วกดคุยปุ๊บเราจะได้ของทันทีนะเอ้ย ไม่ใช่สิ กรณีที่เราจะได้ของมาคือเราต้องคุยก่อนนะแล้วก็คุยซ้ำอีกรอบหนึ่งเราก็จะได้สกอร์มานะ ส่วน สมเกียรตินี่ก็แค่นะ ลงดันกิจกรรม ตรงนี้นะครับเนี่ย ก่อนหน้าเลยฮะ ก็แค่ไปติดสอยให้ตามคนอื่นไปครับเดี๋ยวเรามาลองแลกกันดูก่อนนะอือฮึ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวก่อน <laughs> มาดูของรางวัลก่อนอ่ะของรางวัลจากการสุ่มสกอร์นะ หลักๆเลยก็จะมี โบลิ่งจานะ ที่เป็นโอ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าเป็นยังไงนะ ผมเห็นมีคนได้มาแล้วครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะโอ่ง นี่ครับ โอ่งก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่โอ่งอยู่ข้างๆนี้เลยนะ อ่า อันนี้คือที่ได้จากการสุ่มนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหมวก Elephant นะครับ Elephant นั่นแหละนะ Elephant Hat นะ ก็คุณสมบัติก็ ง่อยๆฮะ จะใส่เล่นๆได้นะ ให้โนวิดก็ใส่ได้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นของจิ๊บจอยนะ โอเค เนี่ย costume เนี่ยก็จะไม่สามารถ trade ได้นะ จะฝากคลังได้นะ อืม เป็นส่วน lower นะครับ เนี่ย หมวก Elephant Hat นะครับ ก็ ป้องกันสัตว์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ วิดหนึ่ง ใช้ Water Ball เวลหนึ่งได้นะครับ แต่เงื่อนไขการใช้ Water Ball นี่ก็ต้องอยู่ในน้ำมันถึงจะใช้ได้ แล้วก็ มันแค่เวลหนึ่งฮะ สุดท้ายมันก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะ เวลหนึ่งคือแบบ มัน มัน มันง่อยมากครับ เวลหนึ่ง ใส่บนหัวแล้วก็อาชีพทุกอาชีพนะก็เหมาะกับการเอามาเล่นโนวิดนะฮะ สามารถเอาโนวิดมาเล่น Water Ball ได้เหมือนกันนะ สนุกดีเหมือนกันนะ กิจกรรมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองแลกไข่กันดูนะ แล้วก็จะกดใช้กันเลยนะ ตัวละครหลักผมมีอยู่ห้าตัว เดี๋ยวผมจะมาแลกนะครับ จะกดให้ดูกันเลยนะ ว่าจะได้อะไรครับ โอเค ได้สกอร์มาสองอันแล้วนะ กดเลยนะฮะ แล้วก็รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กดเลย Blue Potion ห้าอันครับ ก็ดีนะ Blue Potion ห้าอัน ถือว่าคุ้มค่านะครับ Honey อ่ะ Honey เริ่มไม่คุ้มแล้ว โอเคครับ มาลองตัวต่อไป ตัวต่อไปกันเลยนะครับ โอเค ได้มาแล้ว กดเลยฮะ Blue Potion นะครับ โอเค เป็นอาหาร เหมือนกิจกรรมส่ง เอ่อ กิจกรรมลอยกระทงก่อนหน้าเลยนะ อาหารนี้ก็บวก ออสเตบวกหกนะครับ แต่ผมว่า Blue Potion ก็ไม่เลวนะครับ แต่เอาใบ เอา เอาใบเต็มมาดีกว่าเนาะ โอเค มาต่อไปนะครับ สงกรานต์สกอร์นะ กดเลย White Potion อันแย่นะ White Potion กดอีก อ่า Dead Balance สิบ ก็ ถือว่าไม่เลวนะครับ ได้คืน ได้ตังค์คืนมานะ โอเค ตัวต่อไปนะครับ การสกอร์ กดเลย not for sure เอ้ย not for sale ก็ honey ก็แบบ <laughs> บอกแล้วว่ามันสุ่มไม่ง่ายนะครับ ยากมากนะ ตัว สุดท้ายของเรานะครับ การสกอร์นะฮะ กดเลย กดอีก อ๋อเดดบรานสิบนะสรุปว่าอันที่ได้มาที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็น เดดบรานนะครับ แต่แพงสุดก็น่าจะเป็นบูโพชั่นนะ บูโพชั่นห้าขวดก็ ตกคนละประมาณ สามพัน นิดๆนะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ กิจกรรมมันก็จะมีประมาณนี้นะผมจะไม่ลงไปล่า ปลาหมึกให้ดูแล้วกันนะ ก็ ถ้าใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็น อะไรนะครับ
There goes a shining star. Evil won't deter her, 'cause magic flows through her. She's a shining star.